สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิม สำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิว LD ของน้องม็อกนะครับ ซึ่งน้องม็อกเนี่ยถ้าเกิด เพื่อนๆจะหวัง damage กับน้องเนี่ยบอกได้เลยว่า ค่อนข้างจะผิดหวังนิดหน่อยนะฮะ เพราะว่า damage ไม่ได้หวือหวาอย่างที่เราคิดกันนะครับ เนื่องจากว่าตัวน้องเนี่ยเป็นสาย sup นะฮะ แล้วก็เรียกได้ว่าทำได้หลายตำแหน่งนะฮะ เติม Brave ก็ได้ เติมเลือดก็ได้ ล้าง debuff ก็ได้ แล้วก็มี buff ต่างๆที่ช่วยทำให้ทีมเนี่ย โจมตีแรงขึ้นนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เด้ง Brave เด้งเลือดได้ของทำให้ปาร์ตี้เด้งเด้งได้สองอย่างนะฮะ ก็เลยทำให้ damage เนี่ยมันจะ อยู่กลางๆนะฮะสำหรับตัวน้องม็อกเอง สำหรับน้องม็อกเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นสาย damage กายภาพระยะไกลที่ติด ติดธาตุน้ำนะครับ เพราะฉะนั้น summon อสูรเนี่ยสองตัวแรกเลยคือดีเวทันนะฮะที่จะต้องอัพอ่า water power นะฮะคือเพิ่ม damage จากธาตุน้ำ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ summon โอดินที่เพิ่ม damage กายภาพ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสองตัวนี้นะฮะก็อย่าลืมนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันถึง เอ เอฟ นะครับ ซึ่ง เอ เอฟ เนี่ยก็แนะนำเป็นสองชุดนะครับ ชุดแรก Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Boost นะครับ โดย Boost เนี่ยจะได้ Max Brave กับ Attack เพิ่มอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือ Attack หนึ่งร้อยแปด คู่กับ Max Brave สามร้อยสามสิบ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเพื่อนๆจะชอบใช้แบบไหนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใส่ Boost เนี่ย ก็จะได้ Attack เพิ่มมาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้เราก็เข้ามาดูกันในเกมดีกว่านะฮะ สำหรับน้องม็อกเนี่ยเริ่ม turn แรกเนี่ยจะใช้ skill ฟรีนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ skill ไหนนะ ก่อนที่เราจะมาดูกันถึง command ต่างๆของน้องเนี่ย เรามาดู buff ตัวโน้ตที่อยู่บนหัวของน้องกันก่อนดีกว่านะฮะ ตรงนี้นะครับ ซึ่ง buff buff ตัวโน้ตบนหัวน้องเนี่ยจะมีความสามารถทั้งหมดสามอย่างนะครับ สองอย่างแรกเนี่ยเป็นโหมดการโจมตีนะครับ แต่ว่าเรามาดูกันถึงโหมดฟื้นฟูก่อน สำหรับโหมดฟื้นฟูนะครับ จะ regen regen ค่าต่างๆนะครับ อย่างแรกเลยคือ ทำให้ปาร์ตี้เนี่ย Brave regen สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างที่สอง เอช พี regen สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อย่างที่สาม เพิ่ม Max Brave ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สี่เพิ่ม Overfall ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ปาร์ตี้ได้จาก buff โน้ตนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันถึง ในส่วนของ buff โน้ตฝั่งโจมตีนะครับ ซึ่งจะมี สอง แบบ แบบแรกเนี่ยจะเป็นการโจมตีซ้ำหลังจากที่น้องม็อกออก action นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยจะเด้ง Brave ให้กับทีมก่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อย่างที่สองตี Brave หมู่ สาม ฮิต อย่างที่สามตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อย่างที่สี่เป้าหมายหลักที่น้องเลือกเนี่ยจะโดน damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage ออกข้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างที่ห้ามีโอกาสแปะ debuff มึนงง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกๆการออก action นะครับ นั่นหมายความว่า command ต่างๆของน้องม็อกเนี่ยตี Brave ตีเลือด skill หนึ่ง skill สอง skill อี เอ็กซ์ และ skill LD ทำให้น้องมีโอกาสสามารถแปะ debuff มึนงงให้ใส่ monster ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง debuff มึนงงเนี่ยจะทำให้ monster ตัวนั้นเนี่ยพอได้ turn แล้วเนี่ยจะข้าม turn นั้นไปเฉยๆนะครับ จะทำให้มอนออก action ไม่ได้นะฮะสำหรับ debuff นี้เนี่ยผมลองใช้งานดูแล้วเนี่ยบางครั้งก็ได้มันก็ติดถี่นะฮะ บางครั้งก็ไม่ค่อยติด ผมก็เลยไม่รู้ว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันเนี่ยมันคิดจากอะไรนะฮะทีนี้เราก็มาดูกันถึง command ตี Brave กันก่อนเลยนะฮะสำหรับ command ตี Brave เนี่ยก็จะเด้ง Brave ให้กับทีมก่อนนะฮะแล้วก็ตี Brave สามฮิตนะครับต่อมาเราก็มาดูที่ command ตีเลือดนะครับ ซึ่ง command ไหนก็ตามที่มีการตีเลือดเนี่ย buff โน้ตฝั่งโจมตีก็จะทำงานหลังจากที่น้องออก action จบนะครับอ๋อผมลืมอีกอันหนึ่งไปนะฮะอ่า buff โจมตีของตัวโน้ตเนี่ยอีกอันหนึ่งคือการล้าง debuff นะครับ ถ้าเกิดฝั่งเราเนี่ยมีตัวละครตัวตัวใดตัวหนึ่งโดน debuff อยู่นะครับ แล้วถึง turn ของน้องม็อกเนี่ยพอน้องม็อกออก action จบปุ๊บ การโจมตีจะเป็นแบบที่สองนะครับ คือเป็นการโจมตีแบบล้าง debuff ให้กับปาร์ตี้นะครับ แต่ส่วนต่างๆเนี่ยยังเหมือนเดิมนะฮะ แค่รูปแบบการโจมตีจะไปจะเปลี่ยนไปนะฮะ จะเป็นการล้าง debuff ไม่ว่า debuff ที่ฝั่งเราโดนเนี่ยจะเป็น debuff กรอบขาวหรือว่า debuff ธรรมดา น้องก็ล้างได้หมดเลยนะฮะ อันนี้คือข้อดีของน้องนะฮะทีนี้เราก็มาดูถึง command ตีเลือดนะครับ ซึ่ง command ตีเลือดเนี่ยก็จะเด้ง Brave ให้กับตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็ตี Brave สองฮิต สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็หลังจากโจมตีเสร็จแล้วเนี่ย นี่คือ buff ของตัวโน้ตนะครับ คือการโจมตีแรกพลาสมาบวกนะฮะ เห็นไหมครับว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะครับ แต่ตีเลือดครั้งแรกก็ติด debuff เลยนะฮะ แต่บางทีก็ไม่ติดแบบไม่ติดหลาย turn เลย อันนี้ก็แล้วแต่ดวงจริงๆนะฮะ สำหรับ debuff มึนงง ทีนี้เราก็มาดูกันถึง skill หนึ่งกันนะครับ ซึ่ง skill หนึ่งเนี่ยจะมีทั้งหมดสองเวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันแรกผมจะขอเรียกเป็น S Jump นะฮะ จะได้ไม่ต้องไม่ต้องเรียกมันยาวมากนะครับ สำหรับการใช้ skill หนึ่งเนี่ย ถ้าเรากด skill หนึ่งไปครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย turn ต่อไป skill หนึ่งจะเปลี่ยนเป็น Jump เฉยๆนะฮะ แล้วก็หลังจากที่ turn ต่อไปที่เราใช้ skill Jump เนี่ย turn ถัดไปก็จะกลับมาเป็น S Jump เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งความต่างของ Jump กับ S Jump เนี่ยคือค่าตีเกิน Max Brave กับได้รับ buff นะครับ เรามาดูอันแรกกันก่อนเลยครับ S Jump สำหรับ S Jump เนี่ยจะเด้ง Brave ให้กับตัวเองก่อนนะครับ แล้วก็ตีเลือด monster ที่เราเลือก หลังจากตีเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ Brave คืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ทำได้ แล้วก็จะทำการตี Brave สี่ hit สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เป้าหมายหลักโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage ออกข้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลังจากนั้นก็จะแปะแพ้ธาตุน้ำกับธาตุสายฟ้านะฮะ แบบแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อมาเราจะมาดูกันถึง skill Jump นะฮะ นี่นะก็จะเปลี่ยนเป็น skill Jump นะครับ เรามาดูกันถึงความสามารถของ skill Jump นะครับ skill Jump เนี่ยอย่างแรกเลยคือเด้ง Brave ให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็ตีเลือด ได้ Brave คืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ทำได้จากตอนแรกนะครับ แล้วก็ตี Brave สี่ hit นะครับ แล้วก็สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะน้อยกว่าอันแรกนะ แล้วก็เป้าหมายหลักเนี่ยโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป้าหมายออกข้างเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แปะแพ้ธาตุน้ำกับสายฟ้านะครับ แล้วก็สิ่งที่ได้เพิ่มมาคือได้รับ buff Dragon Horn สิบสอง turn นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า buff ตัว Dragon เนี่ย ได้อะไรบ้างนะฮะ สำหรับ buff Dragon เนี่ยผมจะเรียกสั้นๆว่าเป็น buff D นะฮะ อันนี้นะครับ สำหรับ buff D เนี่ยจะทำให้ปาร์ตี้เนี่ย เพิ่ม Max Brave กับ Attack นะครับ เอาหลักๆก็คือสองอันนี้นะฮะที่เราได้แน่ๆนะฮะ เดี๋ยวต่อมาเราก็มาดูกันที่ skill สองนะฮะ ซึ่ง skill สองเนี่ยจะเป็นหัวใจหลักของตัวน้องม็อกนะครับ เพราะว่า skill สองจะทำให้น้องเนี่ยได้ buff ตัวโน้ตข้างบนหัวด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นจำนวนกลางจำนวนครั้งในการใช้มันเลยน้อยนะฮะ ใช้ได้แค่หกครั้งเองนะครับ นี่นะครับ เรามาดูกันถึงความสามารถของ skill สองกันก่อนนะฮะ ซึ่ง skill สองก็คือเด้ง Brave ให้กับทีมก่อนนะครับ โดยคิดจากค่า max Brave ของตัวน้องนะฮะ แล้วก็ตีหมู่ สี่ฮิต สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ damage หมู่หารนะฮะ หลังจากนั้นก็จะแปะแพ้ธาตุน้ำกับธาตุสายฟ้าให้กับ monster ทุกตัวนะครับ แล้วก็ได้รับ buff Water นะฮะ นี่นะครับ สำหรับ buff ตัวโน้ตก็คือชื่อ buff Water Harmony นะครับ อันนี้นะฮะต่อมาเรามาดูกันที่ skill อี เอ็กซ์ กันนะครับสำหรับ buff Water Harmony ของ skill สองเนี่ยก็คือ buff ตัวโน้ตที่อธิบายไปข้างต้นนะฮะ ก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะฮะ เราก็มาต่อกันที่ skill อี เอ็กซ์ กันเลยนะฮะ สำหรับ skill อี เอ็กซ์ เนี่ยก็จะเด้ง Brave ให้กับทีมก่อนนะครับ โดย Brave ที่เด้งเนี่ยคิดจากค่า max Brave ของน้องนะฮะ แล้วก็ตี Brave สิบ hit นะครับ ที่ตี Brave หมู่เนี่ยสิบฮิตนะฮะ แล้วก็ตีเลือดหมู่ไม่หารนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับ buff Warrior หก turn นะครับ ข้อเสียของ skill อี เอ็กซ์ เนี่ยคือตี Brave แล้วก็ตีเลือดแค่ชุดเดียวนะครับ ถ้าเกิดทำตี Brave กับตีเลือดทั้งหมด สอง ชุดเนี่ย จะทำให้ damage skill อี เอ็กซ์ น้องเนี่ยแรงขึ้นกว่าเดิมนะฮะ เพราะว่าจะมีการโจมตีของ buff โน้ตตัวโน้ตขึ้นมาอีกชุดหนึ่งนะฮะ แต่น่าเสียดายนะที่ตัวน้องเนี่ยตี Brave กับ เอช พี แค่ชุดเดียวนะฮะสำหรับ skill อี เอ็กซ์ นะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันว่า buff Warrior ได้อะไรบ้างนะครับสำหรับ buff Warrior เนี่ยจะทำให้กับอ่าทำให้ปาร์ตี้เนี่ยได้ Overfall เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้รับ Brave damage เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อ เอช พี มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อันนี้ถ้าผมแปลไม่ผิดนะครับ ถ้าผมแปลผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อมาเราก็มาดูกันที่ skill หกสิบห้า นะครับ skill หกสิบห้า เนี่ยก็จะเพิ่ม Max Brave ให้กับทีมเนี่ย ห้า turn นะครับผม จริงๆมันน่าจะมีเพิ่ม Attack เพิ่มมาด้วยนะ ไหนๆก็เป็นสาย sup แล้วนะฮะ แต่ดันเพิ่มแค่ Max Brave อย่างเดียว ทีนี้เราก็มาดูกันถึง skill LD นะครับ ซึ่ง skill LD เนี่ย อย่างแรกเลยนะฮะ จะเติมเลือดให้กับให้กับทีมก่อนนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี นะครับ ยิ่งใครมี Max เอช พี สูงเนี่ย เลือดที่ได้ก็จะเยอะตามนะฮะ ทีนี้มาดูถึงการโจมตีนะครับ การโจมตีเนี่ยก็จะตี Brave หมู่ แล้วก็บวกด้วยตีเลือดทั้งหมด สาม ชุดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเด้ง Brave ให้กับทีม โดยคิดจากค่า Max Brave นะฮะ แล้วก็ตีหมู่บวกตีเลือดอีกหนึ่งชุดนะครับ สรุปแล้วเนี่ยตัวน้องจะตี Brave หมู่พร้อมตีเลือดทั้งหมด สี่ ชุดนะครับ แล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ยจะได้รับ buff Water Harmony สิบสอง turn นะครับ แล้วก็ turn ต่อไปเนี่ยจะใช้ skill ฟรีนะฮะ เรียกได้ว่า skill Water Harmony หรือว่าตัวโน้ตเนี่ยจะไม่มีวันหมดแน่นอนนะครับ จากการกด skill สอง แล้วก็ skill LD นะฮะ นี่นะฮะ สำหรับการรีวิว skill ของน้องเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะไม่งงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนยังงงอยู่เนี่ยก็คอมเมนต์ถามได้นะฮะเดี๋ยวผมจะกลับมาตอบให้นะครับ ทีนี้ step ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการ อ่า เรียกว่าสอนการใช้งานน้องเบื้องต้นนะครับ ว่าเราจะเล่นน้องกันยังไงใน การเล่นจริงเบื้องต้นนะฮะ เนื่องจากว่าบางคนเนี่ยดูรีวิวแล้วเนี่ย ดูรีวิวเข้าใจนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มเริ่มเล่น ตัวละครตัวนั้นเนี่ยเบื้องต้นยังไงนะฮะ ผมก็เลยทำส่วนนี้เพิ่มเข้ามานะครับ คือรีวิวพร้อมกับวิธีเล่นเบื้องต้นนะฮะ เดี๋ยวอันนี้เราก็มาดูกันถึงด่าน ด่านของน้องเองเลยนะฮะ จะได้ดูด้วยนะครับว่าตอนที่ น้องเนี่ย ใช้ ใช้ buff โน้ตอีกแบบหนึ่งที่เป็นการล้าง debuff เนี่ยเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวบอส เพราะว่าบอสมาเริ่มเริ่ม turn แรกก็จะใส่ debuff ใส่เราเลยนะฮะ ถ้าเป็นด่านปกติเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้กด skill LD ก่อนอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่า อ่า บอสตัวอื่นเนี่ยน่าจะไม่ได้ตี เอช พี ตั้งแต่ turn แรกเหมือนกับบอสตัวนี้นะฮะ ถ้าเกิดเลือดลดมาเยอะแบบนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องกด อ่า skill LD ก็ได้นะครับ กด skill หนึ่งหรือ skill สองก็ได้ แต่ถ้าเกิดจริงๆแล้วถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะกด skill หนึ่งนะฮะ อันนี้ถ้าเป็นสำหรับผมนะ แต่ว่าคนอื่นอาจจะกด skill สองก็ได้แล้วแต่นะฮะ เนื่องจากว่า turn ต่อไปเนี่ยผมจะได้เอา buff อันนี้นะคือการโจมตีอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ทำให้ฝั่งเราเนี่ยล้าง debuff ออกไปหมดเลยนะฮะ นี่นะฮะ ที่ผมกด skill หนึ่งก่อนเนี่ย เพราะว่า turn ต่อไปผมจะได้ใช้ อ่า skill หนึ่งอีกทีหนึ่งเพื่อเอา buff ของ skill หนึ่งนะฮะ skill jump นั่นเอง หลังจากที่เราล้าง debuff ไปแล้วเนี่ย เราก็ไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าฝั่งเราจะไม่ได้เติมเลือด เพราะว่าเรามี เอช พี Regen จาก buff โน้ตอยู่แล้วนะฮะ นี่นะครับ ตอนนี้เราจะมีแค่ buff จาก skill อี เอ็กซ์ นะฮะ เพราะว่า buff skill หนึ่งเราโดนลบไปเมื่อกี้นะฮะ เราก็กด skill หนึ่งอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะเอา buff เห็นไหมครับว่าหลังจากที่ฝั่งเราไม่มี debuff แล้วเนี่ย การโจมตีรูปแบบโจมตีซ้ำของ buff โน้ตเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิด อ่า การเล่นปกติเนี่ยเราไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเนี่ยสำหรับ turn ของน้องเนี่ยเราก็อาจจะใช้การกดตีเลือดก็ได้นะฮะ เพราะว่า buff โน้ตก็ยังยังมีอยู่สี่ turn นะครับ แต่ว่าเนี่ยถ้าเกิดใครอยากเร่งเกรด อี เอ็กซ์ ตรงนี้นะฮะ ให้เรากด skill หนึ่งหรือว่า skill สองก็ได้นะครับ turn ต่อไปเนี่ยเกรดมันก็จะเต็มพอดีนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเรากด skill LD ไปก่อนเนี่ย turn ต่อไปมันจะเป็น skill ฟรีและเกรด อี จะเต็มพอดีนะครับทำให้เราเสียโอกาสในการกด อี เอ็กซ์ นะฮะ เราต้องมากด skill ฟรีก่อนนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเกรดมันปิ่มๆแบบนี้เนี่ย ถ้าไม่กด command ตีเลือดก็ command ตีอ่า skill หนึ่งกับ skill สองไปเลยนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดอ่าอย่างณตอนนี้เนี่ย buff โน้ตมันมีอยู่แค่สี่ turn เนี่ย เราอาจจะกด skill สองเพิ่มไปก่อนนะฮะ และ turn ต่อไปก็จะใช้ skill อี เอ็กซ์ พอดีนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูผลของ อ่า debuff มึนงงกันนะฮะ ซึ่งหลายๆคนที่เป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันทำอะไรได้นะครับ เห็นไหมครับว่าหลังจากที่กดไปแล้วเนี่ย skill อี เอ็กซ์ ก็จะเต็มพอดีนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่น เล่นใน gameplay จริงๆเนี่ย เราต้องคอยสังเกตหลอด อี เอ็กซ์ ด้วยนะครับว่ามันใกล้จะเต็มแล้วหรือยังนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้วางแผนว่าเราจะกด skill ไหนหรือว่ากด command ไหนนะครับ อย่างถ้าเกิดมันปริ่มมากๆเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องกด skill เลยนะฮะ เราแค่กด command ตีเลือด มันก็จะเต็มแล้วนะฮะ นี่นะครับ debuff ก็ทำให้มอนข้าม action ไปโดยที่ออก action อะไรไม่ได้ แต่เกจก็ยังยังเดินหน้าเหมือนเดิมนะฮะ อย่างแบบนี้นะครับ ทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็น buff skill หนึ่ง skill สอง หรือว่า skill LD เนี่ยมันเต็มอยู่แล้ว และตัวน้องก็มี Brave เยอะอยู่แล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องกด skill ก็ได้นะฮะ เราก็กด เอช พี Attack ไปเลยนะฮะ นี่โอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โจมตีแป๊บเดียวก็ติดอีกแล้วนะฮะ การเล่นน้องม็อกก็น่าจะมีเบื้องต้นเนี่ยมีประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ไปใช้ในสถานการณ์จริงทีนึงนะฮะ ถ้าเกิดเราโดนจังหวะที่ เลือดเพื่อน ในทีมเนี่ยลดเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วเรา แล้ว turn ต่อไปเนี่ยบอสจะโจมตีเลือดแบบนี้แน่นอนเนี่ย เราก็ต้องกด skill LD เพื่อดึงเลือดให้เต็มก่อนนะครับ ไม่งั้นเพื่อนเราก็จะมีสิทธิ์ตายนะฮะ อันนี้ก็คือวิธี เล่นเบื้องต้นของน้องม็อกนะครับ ก็เช่นเดิมครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังงงอยู่เนี่ยก็ถามคอมเมนต์ถามไปได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบให้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เพื่อนๆให้กำก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะฮะ กดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปรีวิวน้องม็อกก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ